สวัสดีครับพบกับทีเด็ดแตะลอดดากนะครับประจำวันเสาร์ที่ 22 พฤษภาคมวันเสาร์นี้นะครับเป็นนัดสุดท้ายของหลายลีกเลยนะครับบอลลีกนะครับแต่ว่าพรีเมียร์ลีกไปเตะพรุ่งนี้วันนี้ที่น่าสนใจต้องยกให้ทางลาลีกานะครับที่จะชี้ชะตาหาแชมป์กันแล้วเหลืออยู่ 2 ทีมที่ได้ลุ้นกันนะครับก็คือแอตเลติโกมาดริดกับเรอัลมาดริดเราไปดู 2 คู่นี้กันด้วยเลยนอกจากนี้ยังมีที่น่าสนใจกาโชเซอาก็เตะนะครับลาลีกาบุนเดสลีกาก็เตะรวมถึงเพย์ออฟเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกในรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ด้วยเราไปดูกันยาวๆนะครับว่ากันที่ลาลีกาก่อนเลยแล้วกันเอาคู่ที่มีผลนะครับ เตะ5 ทุ่มทุกคู่ต้องบอกอย่างนี้นะครับคู่แรกนะครับเรอัลบายาโดลิดเจอกับแอตเลติโกมาดริดเลยเปิดมาแอตมาดริดซึ่งเป็นจ่าฝูงอยู่ตรงเนี้ยขี่อยู่ 1.25 เป็นลูกควบลูกครึ่งนะครับราคาอย่างนี้บายาโดลิดยังต้องหนีตายนะครับทุกคะแนนมีค่าอยู่ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับในขณะที่ตัวผู้เล่นก็สภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักในขณะที่แอตมาดริดเองนะครับหลุยส์โซเลสกำลังท็อปฟอร์มต้องชนะเท่านั้นชนะก็จะเป็นแชมป์ทันทีตรงกลางมีโกเก้ซาอูยิเกสนะครับชูอัลเฟลิกซ์ก็อาจจะได้ลงเล่นนะครับแต่ว่าก็ไม่แน่เหมือนกันว่าจะถูกปรับเป็นสำรองหรือเปล่าแต่ว่าสภาพร่างกายเนี่ยพร้อมนะครับข้างหลังมีคิมิเนสนะครับโคเซฟคิมิเนสปักหลักอยู่นะครับเกมดูแล้วแอตมาดริดค่อยๆนวด ค่อยๆคลึงนะครับแล้วก็หาทางจบให้ได้แต่บายาโดลิดเองก็ต้องทำเต็มที่เพื่อหนีตายนะครับอาจจะต้องเปิดหน้าพอเปิดหน้าเนี่ยแอตมาดริดมีโอกาสโจมตีเข้าใส่สวนเข้าใส่ได้มีช่องทางเจาะเข้าไปฉะนั้นผมเลยมองว่าแอตมาดริดดีกว่า1ประตูมาแน่ไว้ดูประตูที่2เอาเชื่อว่าแอตมาดริดน่าจะได้แชมป์ในซีซั่นนี้นะครับแชมป์ลาลีกาให้ต่อแอตมาดริดไปนะครับอีกคู่เรอัลมาดริดนะครับเจอกับบียาเรอัลเรทเปิดมาเรอัลมาดริด KU 1.01 ลูกด้วยกันเรอัลมาดริดนะครับต้องชนะแล้วก็ไปลุ้นคู่ให้แอตมาดริดไม่ชนะนะครับถ้าแอตมาดริดแพ้หรือเสมอเรอัลมาดริดชนะก็จะเป็นแชมป์ทันทีเหมือนกันนะครับป้องกันแชมป์ได้สภาพทีมก็แย่มากสุดหนักครับข้างหลังราฟาเอลวารานเซคิโอรามอสดานี่กาบาคาลูคัสบาสเกสเนี่ยพวกนี้ไม่อยู่เลยแฟร์ลองเมนดี้ก็อาจจะไม่พร้อมด้วยตรงกลางก็ต้องพึ่งพาโทนี่โคสนะครับลูก้าโมดิชนะครับข้างหน้ามีคาริมเบนเซม่าบิยาเรอัลน่าจะส่งสำรองลงเล่นหมดแหละเพราะเตรียมตัวเล่นนัดชิงยูโรปาลีกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันพุธนี้นะครับคาร์ลอสบาก้าปักหลักในแดนหน้าก็น่าจะสำรอง 8-9 คนด้วยกันเรอัลมาดริดดีกว่านะครับพร้อมกว่ามีแรงจูงใจมากกว่านะครับไม่ต้องมีกังวลอะไรเล่นให้เต็มที่ไปนะครับฉะนั้น1ประตูหน้ามาเหมือนกันให้ต่อเรอัลมาดริดไปนะครับไปดูอีกคู่หนึ่งนะครับเออีบากับบาร์เซโลนาเลยเปิดมาบาร์เซโลนาขี่อยู่ 1.0 ลูกด้วยกันเออีบายังต้องหนีตายเต็มที่นะครับในนัดสุดท้ายก็ต้องสุดนะแต่บาร์เซโลนาเกมนี้ไม่มีลิโอเนลเมสซี่นะครับที่ได้กลับบ้านไปก่อนกับอาร์เจนตินาไปก่อนสภาพทีมอาจจะไม่ดูดุดันเท่าไหร่นักมีปัญหาเยอะเผลอๆอาจจะเป็นนัดสุดท้ายของโรนัลด์คูมันด้วยผมว่าไม่ดีนะครับให้ลองเออีบาไปนะครับปิดท้ายด้วยเพย์ออฟเลื่อนชั้นเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับเลื่อนสู่พรีเมียร์ลีกนะครับนัดที่2สวอนซีซิตี้เจอกับบาร์นสลีย์นะครับเรทเปิดมา ให้เสมอบาร์นสลีย์นะครับนัดแรกเนี่ยสวอนซีบุกไปชนะมาก่อน 1-0 ตุนไปละนัดนี้เล่นแค่เจ้าเท่านั้นนะครับแต่เป็นเกมโต้กลับบอลเป็นพื้นดีนะครับสวอนซีเล่นเกมโต้กลับได้ดีผมมองว่าสวอนซีไม่น่าถึงกับแพ้นะครับฉะนั้นให้อยู่สวอนซีไปนะครับสรุป4ตัว1แอตเลติโก้ มาดริด2เรอัล มาดริดนะครับ3เออิบาร์และ4สวอนซีคืนนี้มาลุ้นกันครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ